เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม
ฮะ
Minecraft ใน part ที่ 5 ซึ่งเป็น part สุดท้ายของเรานะใช่ไหมพี่
ใช่ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเดินทางมาถึงแค่ part 5เองเหรอมนุษย์ถ้ำของเรา
เพราะว่าเราจะขึ้นไปด้านบนแล้วไงพี่อารยธรรมเรามันเฟื่องฟูเกินไปพี่มันรวดเร็วเกินไปเราจะไปซีรีส์ใหม่กันแล้วนะ
หาด ซีรีส์อะไรพี่เอ้ยผมเพิ่งนึกขึ้นได้พี่ยอดเขาเอเวอเรสต์ไงแหละ
เฮ้ยยอดเขาเหรอ
ใช่ยอดเขามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะพี่เราอยู่บนใต้พื้นแล้วก็ต้องไปยอดเขาดิผมจำได้ว่าอัปเดตใหม่มันมีไอ้อะไรว่าระบบที่แบบแกนมันจะเพิ่มขึ้นนะพี่จากแกน
ดีเลย
y เท่ากับ0จะกลายเป็นแกน y ลบ64แล้วก็พุ่งทะยานขึ้นไปอีกรวมแล้วก็น่าจะเป็น128เลยนะโคตรยาวอ่ะพี่เพิ่มแต่ก่อนโคตรเยอะเลยนะเอาจริงๆ
โอ้โห หลังจากที่พีได้นอนกลางวันไปประมาณ 28 ชั่วโมงนะเดี๋ยวพี่ก็ไปค้นหามาแล้วว่า Nether Fortress มันอยู่ไหนนะ
ผมนอนไปเพิ่ง3 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
<laughs> เหนือมนุษย์ไง X-Men ไป
<laughs> สุดเลยพี่ตอนนี้
เล่าตัดแตงโมไปด้วย
แป๊บหนึ่ง อาหารผมมันน้อยเพราะฉะนั้นต้องเตรียมไปให้เยอะเพราะว่า part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละใช่มันก็คือ part สุดท้ายแล้วแหละ
พี่ปลูกฟักทองมาตั้งแต่ part ที่ 3 มันเพิ่งมาเกิด part ที่ 5
<laughs> น่าเศร้าเนาะ
เฮ้ยเราเอานี้ไปด้วยพี่ เอาเนี้ยเอาฟักทองไปด้วยแล้วเราก็เอาไปตัดเป็นอันเนี้ยหมวกไงหมวก
<laughs> โอ้ย อะไรอ่ะ พอแล้วล่ะ
นี่ไงเราก็จะได้หมวกปุ๊บเราก็ใส่
เอาละพี่ผมพร้อมแนว
เฮ้ยพี่
ผมพร้อมแล้วพี่
ดูดิ
เฮ้ย
<laughs> เอาไปใส่ดิเอาไปใส่ดิเอาไปใส่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แย่นี่นะไป let's go
ไป ถ้าเราฆ่า Enderman ไม่ได้เราก็ไปแลกกับมันก็ได้วะนักเทรด โอเคมาพี่ได้ไปสำรวจมันแล้ว
โอ้ย
มันอยู่แถวนี้แหละพี่
พี่ผมเตรียมลาวามาแล้วเผื่อไว้ยังไงล่ะ
อ่ะฮะ
Enderman ไม่ชอบลาวาผมรู้
ไม่เราใส่หมวกนั้นน่าจะแบบว่าล่อตีนนักเลงได้อยู่โอ้ยพี่เอาเพชรมาด้วยว่ะโอ้ยเก็บไว้ก่อน <laughs> นี่ไงพี่ใช้เวลามากก้ว่า4
เอาล่ะ โอ
ชั่วโมงนะตามหานะพี่
เอ๊ะทำไมผมวิ่งไม่ได้อะผมกด shift มันนั่งกินมาแล้วใส่หมวกแล้วหนักเกินไป
ไม่ได้กินข้าวเปล่า <laughs> หนักขำ
<laughs> พี่ผมได้ยินเสียงไอ้แก๊ส
ไป พี่ มันจะทำลายสะพานแล้ว
โอ้ โอ้ยมันจะยิงผมพี่ไปเอ้า
You fucking idiot ของตรงนี้ใช่ไหมอู้นี่ไงของพี่เอ้ยใครยิงอะไร เอ้ยตกจากที่สูงเยี่ยมไปเลยอะ
เจ้าพวกนี้
โอ้ของพี่หายโคตรเยอะเลยพี่โอ้ยไม่หายไม่หายมากไม่หายมากหายโคตรเยอะคือไม่หายมาก
ใช่มัน โอ้ย
คือได้แล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไปพี่เราต้องวิ่งละมึงหยุดความคิดของมึงเดี๋ยวนี้นะ ดังโอ้ยเลยอ่ะพี่เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะพี่วู้โอเคโอ้โหโอ้โหตรงนี้มันอะไรเนี่ยไม่ได้ดีว่าโอ้
เออพี่ พี่
ไป
โอ้พี่ผมตก
กูตก กูตก โอ้กูตกแอะนายยิงกูอีกแล้วอีห่าออกรากมึงพี่หลบแบบ
เรากำลังจะตายพี่
พี่ระวังพี่
ดิจิตอลก่อนหลบแบบดิจิตอลก่อนดูโอ้โหมันยิงจุกจังจุกจังเลยพี่อ๋อพี่จะโดนพี่โดน Piglin มันจ้องลุยตุยตูด พี่จะโดนนะ พี่จะโดนแล้ว
พี่ระวัง
แอ๊ก
เอื้อ
เอาแล้วพี่หลังจาก2 ชั่วโมงที่เราจัดการกับไอ้พวกแก๊สนะของหายตกตายโอ้ยจิบหายวายวอดกันหมดโอเคเรามาป่าของ Enderman แล้วล่ะพี่เอ้ย
เกือบจะเริ่มอีกเรื่องเงินเลย พี่ Enderman เราจะได้สู้กับมันหรือมันจะฆ่าเราแทนนี่
เราต้องหามันพี่แล้วก็ไปจ้วงดากมันปะไม้เราตัดได้นะพี่เราไปหา Enderman ดีกว่าปะ
เฮ้ยมันเจอผมแล้วพี่
ไหน
มันอยู่ด้านล่างมันกำลังจะขึ้นมาหาผมรอ นี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวพี่ไปฆ่ามันเองใช้ดาบใช่ไหม
ใช่เปี้ยงมาเลยจ้วงดากมัน
โอ้ยพี่มันจ้องหน้าพี่อยู่สวย
นี่ไงเออจ้วง ใช่ใช่
สวย
ได้ไหม
ไม่ได้อะไรเลยโอ้ยได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งแล้วพี่
ได้เลยพี่มาอีก2ตัวแล้วพี่ระวังหน้าที่เดิม
โอเค
จ้วงตูดมัน
ตัวล่อฉันดีว่ะ <laughs> สุดยอดไปเลยอ่ะพี่
มองตาก็รู้ใจจัดการมันพี่ ใช่กระโดดสับเลยพี่
เออไม่ได้สักอย่างเลยพี่ได้แต่บล็อกโง่ๆ
สวย นี่มาอีกตัวนึงแล้วพี่มาอีกตัวนึงแล้วนี่มาแล้วมาแล้วที่เดิมที่เดิมเม่ลงไปแล้ว
สวยมาดีลูกนี่สมพงษ์สมพงษ์เอาเอ็นภูไม้กัน
ได้ไหม
ไม่ได้พี่เอามันอยู่ไหนกันหมดไว้พวกนี่นี่
พี่ผมเจอแล้วนี่ไงมานี่มาแล้วหนึ่งตัวพี่นี่มันมาแล้วมาแล้ว
พี่กำลังปีนเถาวัลย์ขึ้นไปเอ้ย
ตัวไหนวะ เบื่อ
เอ้ยเอา
เฮ้ย โอ้นี่มาแล้ว
โอ้มาแล้วไหนวะ
ไหนวะ
มาแล้วแต่อยู่ไหนวะเอ้ย
เบื่อ
เอ้ย
เบื่อ
โอ้ได้บล็อกโง่ๆพี่มัน
ได้บล็อกยา
เอาเลยลงไปจากการตัวหนึ่งพี่มันมองพี่หรือมองพี่มันน่าจะมองพี่นะพี่
อะไรวะ มองผมด้วยเหรอนี่ไงตัวหนึ่งมันมองผมอ่ะ
อ่ะฮะจัดการมันเลย
เฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ
ติดไฟว่ะมันโดดลงลาวาติดไฟโง่
ไหนโอเค อีกตัวหนึ่งล่ะ
มันน่าจะโดนลาวาคอกตายอ่ะโอ้ยถ้าบูเล่นเดียวเองพี่โอ้อะไรวะ
ได้11ลูกแล้วนะ
โอ้เราไปแลกกับ Piglin ดีกว่าปะไปเราไปหา blaze rod กันดีกว่าปะโอเคพี่เลี้ยวขวานี่เราก็จะเจอแล้วนะกับ Nether Fortress นะ
Nether Fortress เหรอที่หามาตั้งปี
อ่ะฮะพี่พูดผิดพี่ก็เลยพูดแบบนี้ไปเลยงุนยีละซี่งุนยีละซี่พวกเด็กงุนยีละซี่
Fortress
Nether Fortress พี่ Nether ไม่กูจะเรียก Fortress โอเคเราถึงแล้ว Nether Fortress นะซึ่งพี่เคยมาแล้วนะมาตรงนี้มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยโอเค
เคยมาแล้ว
Nether Fortress
เฮ้ยพี่มัน
มันจะฆ่าเราก่อนพี่ พี่มาดิ
คิดว่ามึงเก๋าเหรอเพื่อนโอ้ยมันทำไมมันตีผมได้วะโอ้พี่ตีผมเหรอ
เอามันแท่ง blaze มาดิวะ
อ๋อ
แท่ง blaze มาให้กู
จัดการมัน
สวยเราได้แท่ง blaze มา2แล้วพี่
มึงยิงติดไฟเหรอแต่กูยิงติดพิษว่ะเพื่อนเสียใจด้วย
โผล่มาดิโผล่มา
ไหนอะ
โผล่มาดิวะ สวยเอามันเอามันเอามัน
โอ้นี่ไงมาแล้ว
เอามันพี่เอามัน
โอ้โหโอ้โห
สวย
โอเค อย่า
ไอ้ฟันเหมือนไม่เคยฟันมาก่อนนี่
จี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 
ได้3แล้วพี่
ได้มาสอง ได้มาสองพี่ผมได้มาอีกสอง
ทำเป็นไฟเลยไฟได้6แล้วโอ้โห
พี่อีก33วิพี่ถอยออกมาก่อนถอยมาก่อนให้มันสปาว นี่ไงอาบลาวาเล่นเลยนี่ <laughs> ของร้อนๆก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ฮะ
พี่มันไม่ยอมสปอนเลยพี่
นี่ไงเราก็ขุดเห็ดไปด้วย
มันไม่ยอมสปอนนะพี่เอาไงดี
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยเสียงมาจากไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นไงไปไปไป30วิสุดท้ายใช้ไอ้คุ้มดีวะสวย
โอเคได้ไหม
อ๋อไม่ได้เลยพี่มันอ๋อมัน
โอ้ชิบหายแล้วพี่
เอาล่ะพี่ต่อจากนี้เราจะไปเทรดทองกับ Piglin นะซึ่งทองพี่ก็โอ้น้อยน้อยจัด
พี่มี
โอ้โหมันลงมาเมื่อกี้ด้วยนะดูทรงละฮะ
พี่ พี่ยิงใครก่อนดี
เมื่อกี้ว่าเฟี้ยววะกูไปละ <laughs> เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอนักเทรดพอดีเทรดของไหมเพื่อนสุดยอดไปเลยเอาไปหมดเลยเพื่อนเอ้ยเอาไปหมดเลย
เฮ้ยจ้า อ้าวอยู่ตรงไหนนี่ พี่ผมหาทางกลับไม่ได้ผมอยู่ทางไหนไม่รู้
เฮ้ยพี่ได้เกาะมามันเอาโล่ให้พี่ว่ะเฮ้ยพี่ได้สมุด enchant หนังสือไล่มนเวทมนต์เร็วอะไรสักอย่างนี่แหละเอาละพี่หลังจากที่เราสูญเสียทุกอย่างไป
อืม
<laughs> เราก็ได้มา12อันกับอีก6แท่งนะเราก็โอ้มันพอดีเป๊ะเลยพี่ตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับผมซึ่งข้างล่างเราไม่มีธุระอะไรกับมันละไปโอ้ขึ้นมาก็ค่ำเลยพี่
อาหาร โอเคกลับไปนอน
เอาเตียงมาด้วยเอาเตียงมาด้วยโอ้นี่ไงหีบโบนัสเราพี่โอ้คิดถึง
เอาลูกตาหาย
ทางนู้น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 
อ่ะน้ำตกไหนอะ
โอเค มันบอกให้มาทางนี้พี่ตามพี่มาพี่เคยไปหาแล้วพี่ก็หัวร้อนละ
ไปพี่
พาไปทางนี้ว่ะ
พี่ พี่ ทำไมผมรู้สึกว่าที่นี่มัน <laughs> อุดมสมบูรณ์กว่าด้านล่าง
โอเค ด้านล่างมัน
มีแซลมอนด้วยพี่มีแซลมอนด้วย
โอ้ว่ายน้ำ เอาละเราจะใช้ game mode นะครับในการหาเจ้าตัวของตองโฮนะเนี่ยมันก็ลอยไปตรงนี้เนี่ย
มันหายากหาเย็นเหลือเกินเนาะ
ถึงตรงนี้เลยอ่ะโอเคมันให้เราลงไปอีกใช่ไหม โอเคเราจะลงไปอีกพี่เราลงไปเรื่อยๆเลยจะตามมันไปพี่ถ้าเราหามันไม่ได้เราก็สร้างมันขึ้นมาเองสิพี่
อืม ว่าไง
<laughs> จะไปยากอะไรวะ2
เออ
3 1 2 3 1 2 3
มันไม่ยอมเรียงให้มันเป็นในอันนี้อะ
เอ้า พี่ เตรียมพร้อมนะ
ใช่ผมพร้อมผมเอาเตียงมาแล้วพี่
ไป
อือฮะ
เอาพี่แล้วเอาเฮ้ยเตียงเหรอ
เตียงสีชมพูไงพี่
สวย <laughs> สวยมาสวัสดี
คนพี่
เตะ <laughs> เตะ นี่มึง นี่มึง
พี่ทำอะไรพี่
นี่มึงทำลายหัวใจมังกรก่อนอันดับแรกนี่ กูจะทำแบบนี้มานานแล้ว ฮ่าฮ่า ฮ่า โอเคหมดแล้ว
รอมันอยู่พี่ผมรอมันลงมาอยู่นี่
<laughs> นึกว่าเตียงอะไรดิพี่
พร้อมแล้วรอดมาทางนี้
โอเคโอ้ย
เออ
เอาเลยพี่
นายดูถูกการพักผ่อนเกินไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วการพักผ่อนของมนุษย์โลก
เออมันเอาเลือด
ไปแล้วพี่มันขี้ขาดตาขาว มาดิมาดิพวกกูมีระเบิดไงนี่นี่มึงโดนไหมมึงอะ
ลงมันยากเหลือเกินหายากเหรอ
โดนไหมละมึง ตี อ้า วู้
<laughs>
อีกคนหนึ่งยิงเอาเลย นี่อย่างแม่นอย่างแม่นเลยกูบินเอาอ่ะแม่นอยู่แล้วแหละ อ้าว
เออ
มังกรมึง ไม่โดนหำเต็มๆมาแล้วพี่มาแล้วเอาเลยนั่นแหละ
โดนหนึ่งนัด
เอามาเอามา
โดนไปสักนัดหนึ่ง มันแดกเตียงผม
โอ้ยไปแล้ว ไม่ไหวแล้วพี่ต้องธนูแล้วแหละ
ทำไมเตียงมันร้ายแรงจังวะ
ยิงเข้าหัว ลากหัวคม
พี่
ลากหัวคมและสุดท้าย วู้ วู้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 วางลาวาวางลาวาวางลาวา วู้
อ่ะจบแล้วเหรออันนี้จบแล้วเหรอนี่
ดีดีดี สวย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 สุดยอดยอดเลยวู้ เอ้ยอย่าเพิ่งลงไปนะอย่าเพิ่งลงไปนะยังไงยังไงยังไงดีนไป ปุ๊บพี่เข้ามาแล้วยศ Ender Pearl เข้ามาเลย โอ้ว้าวอู้ยังใหญ่เลยพี่
โอเค
ปึ๊บอ่ะ
ปีกมันคาบเองไม่ได้เหรอวะทำไมวะ
เอ้ยได้แล้วเว้ย อ๋อว้าวกูบินได้แล้ว <laughs> พี่กลับบ้านกันเลยปะ
กลับแล้วเหรอ
เอาละครับสำหรับซีรีส์นี้นะฮะก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูซีรีส์นี้จนจบนะครับผมก็
เอาเดินหายไปเลยเอาอยู่ตรงไหนนี่เดินไปเรื่อยๆแล้ว
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดพี่เอา what the hell